เลือดคุณกำลังบอกอาการอะไรบางอย่าง รู้ไว้ก่อน เบาหวานถามหา โดยไม่ทันตั้งตัว ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เอช บี เอ วัน ซี และ Fasting Blood Sugar สองค่าที่คุณหมอดูเพื่อวินิจฉัยเบาหวานและติดตามอาการค่ะ เอช บี เอ วัน ซี คือค่าเฉลี่ยน้ำตาลสะสมย้อนหลัง สาม เดือน ส่วน Fasting Blood Sugar คือเจาะน้ำตาลปลายนิ้วตอนเช้าก่อนกินอาหารค่ะ หนึ่งในคนปกติควรจะมีค่า เอช บี เอ วัน ซี ต่ำกว่า ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าน้ำตาลปลายนิ้วควรจะต่ำกว่า หนึ่งร้อย สอง กลุ่มเสี่ยงเบาหวานหรือก่อนเบาหวาน ค่า เอช บี เอ วัน ซี จะอยู่ในช่วง ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าน้ำตาลปลายนิ้วจะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมค่ะ หมายความว่าร่างกายเริ่มควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดีแล้ว ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมด่วนค่ะ สาม ถ้าเป็นเบาหวานแล้วค่า เอช บี เอ วัน ซี จะอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ส่วนค่าน้ำตาลปลายนิ้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมขึ้นไป วัดอย่างน้อย สอง ครั้งค่ะ การเช็ค สอง ค่านี้เป็นประจำ ช่วยให้เรารู้ทันเบาหวานก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ ฟังคลิปนี้จบแล้ว ไปตรวจเลือดประจำปีกันค่ะ ปรึกษาแพทย์ดูแลเรื่องอาหาร อย่ารอให้เบาหวานแสดงตัว เช็คเลือดวันนี้เพื่อสุขภาพดีในวันหน้าค่ะ เช็คผลเลือดแล้วผลเป็นเช่นไร ทักมาคุยกันค่ะ พี่แก้วมีเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่อยากห่างไกลจากเบาหวาน สุขภาพดี feel great ไปด้วยกันค่ะ